อีกการเกมนะครับ ประเดิม D-SS03 โครโนเจ็ตมาแล้วนะครับ เจอกับเลียนอนโครโนเจ็ตเริ่มก่อน
จัว
ใส่เจอ
เรามาดูกันนะครับ
ฮะ
meta ที่เขาบอกเก่งนักเก่งหนานะครับ
ทิ้งการ์ดตัวนี้
ลองดูกัน
เทพเกิน
แน่นอนเอ้ยผิดตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เก่งเหี้ยจำไรไอ้สัตว์
จริงกำไร
จำอะไรจำไปไกลด้วย
จั่วหนึ่ง เปิดเครส
เฮ้ย
เอ้ยจานเครสหายอ๋ออยู่นี่
เปิด เอาไปใส่ไหนนะ เปิดการมองเห็นแล้วเหรอ
อืม ผ่าน
อ่านี่คือไลฟ์สูตรปั๊บเอาเลยนะ
แน่นอน
เรสเครสฟอยที่เจแปนไม่มีนะครับ
เอ้ย มีครับแต่ของแพง
เอาจริงเหรอ
นี่กูไอ้เคสนี้เลย
เอ้ยเชีย
นี่เคสมันให้ตามตีโซนหงายอยู่ห้าพันก็ยี่ห้า
แวนการ์ด
ฮะ
ยี่ห้า
คิดคิดอันหนึ่ง
มิดก่อน
ว่า
กลัวกลัวกลัว
มิดก่อน
ปวด
จั่ว
ยี่ห้าสองหมื่น
ทิ้ง สตรีมสกาล่าจีจี้
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เอาจะชื่อเต็มด้วยนะ สตีฟสกาล่าเหรอ
แน่นอนแน่นอน ผมมีไอดอลเขาเล่นเด็กนี้อยู่
เฮ้ย
ไอดอลคนหนึ่ง
ไรเป็น
บอกชื่อไม่ได้
ไม่ไม่หมายถึงไรเป็น
เอาไป
ออไรเป็นอัพอาสโมกเกียร์ดากอน
สโมเกีย
แน่นอน
อ่าสโมกกี้บาร์
สโมเกอร์
เอาไปแล้วแล้วหงายตี
สโมเกอร์ดากอน
สโมเกอร์นี้
ไม่เกินหนึ่งใบคอแถวหลัง
โอ้ โหโห
หุยหุยหุย
โห เบรฟ
อะไรเกมเร็วที่ไหนอะ
เบฟเบอร์เลยหนึ่ง
เอ้ย เราเบรฟสาม
คอเลย
เริ่มต่ำกว่าสาม
ไป
อ๋อต่ำกว่าสามเหรอ
ไอ้อยากเล่นมาจริงไหมเล่นแต่โอเวอร์ลอดไงสมัย
หมื่น
ใช่ซูเปอร์เบฟ
ก่อนอ่ะ
ซูเปอร์เบสไปเลยเราไม่การด
เทคไม่มี
ไม่ทิก
สิบแปด
การด
ผ่าน ตีข้างไม้
มันต้องตีข้างอยู่แล้ว ทิ้งอะไรดีวะ
ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
ไอ้นั่นสินะ
จริงไอ้นั่นแหละ
ไอ้นั่นน่ะเหรอ ไม่น่าจะใช่ไอ้นั่นน่ะนะ
เฮ้ย ไอ้นั่นเลยอ่ะ
เอ้ยโอเวอร์คอ
ฟอร์เนอร์
เฮ้ย ผู้เริ่มต้น ตีไหน
แวนการ์ด
ไม่กาด
ตายซะคิพลัง
เฮ้ยเฮ้ยเก่งเหรอ ดอพลัง
หงายตีแล้วนึง
อ่ะสิบแปดทุบเรียข้างนี้
ขอบ้านหนึ่งทิ้งมือสอง
เฮ้ย
เฮ้ย
จบเทิร์น
ไม่รักเลยเหรอ
ไม่รัก ไม่รัก
แล้วมีตัวที่เก่งกว่านั้นอยู่แล้ว
จั่ว เฮ้ย ทำได้ดี ทิ้ง
เฮ้ย ทิ้งตัวทิ้งสไตล์อะนะ
แน่นอน ไรโคโนเจ็ตดากอน
อาร์ตของว่าจีจ้า
โซบลาสเสิร์ชเกรดสามจากกองคาร์ดหนึ่งใบ
ดอจั่ว
จะเป็นสตรีมไฟเตอร์บารีฟ
ใช่ไหม
เฮ้ย
เดินจั่ว
เป็นนักสู้สตรีม
แน่นอน
โซรูบาส
อื
เกรดห้าคอบาร์เกอร์
แต่ยังทิ้งสไตล์ไม่ได้เนาะ
ดูจีโซหน่อย
โอ้ย แค่เกมเร็วได้ก็บุญแล้วเด็กนั้นอะ
อืม
แล้วก็ขอสตรีมเบรดดากอน
อะไรนะ
อืม เออ สักครู่สักครู่ขอคิดการใหญ่ก่อน
เฮ้ย จะวางแผนอะไร
เน็กเตต้องบังคับทิ้งหน้าเหมือนด้วยเหรอ
ใช่
เอาตีเป็นสไตล์เหรอ
แน่นอน skill ของ Upstream เอ้ยใช่ไหมใช่ ไม่ใช่สตรีมเบรดทำงาน
สองหมื่นแวนการ์ด
อะไร
ทิ้ง
บวกห้าพัน
search โคโนเจ็ตขึ้นมือ
อ๋อ นี่ไงเอาไว้ทิ้ง
เอ้ย ทิ้งไรเขาเอามาแห่
เฮ้ย ได้ไงเป็นเกรดหนึ่งเป็นเกรดสามเฉย
แน่นอน สิบแปด
ทิ้งดับ ไม่ดับ
ดับไรสิบสาม
สองหมื่น อ๋อ
สองได้
เอฟเฟก
ทวินได
กลับไปซะ
ยีน
คีนอะไรไร
ยีหลัง
พลังข้าง
สาระ
ดอพลังข้าง
ว่าจอ
โอ้
สองหมื่นสามสองที่สามใด
สี่หมื่นหนึ่ง
เยอะไปไหนอ่ะ
บวกห้าพัน
ผ่าน
เราเก่งเกิน
อีกสามไลท์
จริงจริงไปไหนอะ
ผมมีไอดอลที่ที่เป็นคนดี
เฟอร์
เอ้ยที่เป็นคนเก่ง
รอพลัง
พูดคนดีไม่ได้เขาไม่ดี
เขาส่งไปบวชหลายคนแล้วนะ
ก็จริงก็จริงโดยเฉพาะอาณาชายทีม
เกตหนึ่ง
แต่ทีมไม่ได้ไปบวช
คาร์บาร์
เอ้ย อ๋อลืมไปชายทีมบวชไปก่อนเจอเขา
แน่นอน
อืม
แล้วชายทีมอยู่ไหน
คนนั้นชื่อดุลยวิทย์ปะ
สองหมื่น
เฮ้ย
เอ้ย
พัดดุลยวิทย์
ทางนี้แรงเยี่ยๆ
ใครบอก
หนึ่งสองสาม
ไอคนนู้น
ผมเนี่ยพี่
เฮีย
ทีเดียวทีเดียวหมดเลยได้เลย
อ๋อ ไอคนที่แบบส่งสลิปไอโอนตังค์ของตัวเอง
ผ่านผ่านผ่าน
มึงอะนะไอ้พัดดุลยวิทย์
แล้วกดผิดกันบ้าง
เฮ้ย
แต่ถ้ามีตังค์เข้าไม่โอนคืนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่าตั้งใจ
ไอ้ตัวนี้ promo เหรอเห็นฟอยล์
โปรโมโปรโม
อ๋อปกติพี่บูไม่ใช้ฟอยล์นะครับ
เรียนนอนอ่ะ เย่เลย
อ๋อโปรโมงานแข่งล่าสุดไง
อ๋อ
ไอ้ยแม่งนึกติดล้วนๆเลย
อันนี้คือจากกรุงเทพนะครับคนนี้เขาไปกรุงเทพมานะครับ
ลงจากความสามารถโซชาร์ดไม่ชาร์จแล้ว
ไอ้น้องรู้ใช่ไหมมันเป็นภาพติด
เฮ้ย
ปกติก็สไตล์นี่ทำจีบีเยอะๆแล้วก็แห่ตี
ฉากชี้เลยเหรอ่ะ เฮ้ยอย่าสอนเขาอย่าสอนเขา
เออ มึงจะมีมาเท่าไหร่มาสอนวะไม่ได้แค่ประเทศหรอก
เอ้ย แล้วอยากให้น้อง
โซนบลาด
คือ
ตี
ทิ้ง
มึงก็
มึงชนะน้องเขาให้ได้ก่อน
แรงๆ
จริง
พอเล่นรอย่อมาก่อนมึงไอ้สัส
เอาอะไรไปตาย
อ่าบูทแล้วบวกห้าพันให้ตัว
คนที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ย
นี้
อืม
เออโอเคบูทบวกห้าพันให้เลนตัวเอง
ขออนุญาต perfect การ์ด
คิดดีแล้วนะ
ทำไมมันเบาอย่างนี้เท่าไหร่
คิดดีแล้ว
คีออข้างฟรอนต์ออข้างก่อน
ยี่แปด ยี่แปดบอกตีหงาย
ฮะฟอนออกครับ
ใช่
ออหมดอะ
ไม่มีปัญหา
สามเออครับเอ้ย
ไม่มีครับ
ยี่แปดสามแปดสี่สามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไป ถือว่า
เข้ามา
ถือว่าอยู่เป็น เฮ้ย
ดูดู
คนเราเป็นคนอย่างนี้เหรอวะ
คือพอไม่ถูกใจปุ๊บก็ด่ากันอะ
เออจริง
เอ้ยกล้องไม่ได้ยินหรือว่าไม่ได้ด่า
อ่า
เท่าไหร่
เอ้ยเลยพีจี
อ่ายี่สิบเอ็ด
กล้องลืมอัดไอ้เหี้ย
สามเอ็ดสี่เอ็ดแค่สี่เอ็ด
เอ้ย C1 เลยอะ
แค่สี่เอ็ด
เดี๋ยวมันสูงยังวะ
สี่เอ็ด
C1 ไม่กัด
อ๋อใช่เมื่อกี้พี่ฮิตใช่ไหมหรือไม่ฮิต
อ่าไม่กินไม่กินผมพีจี
เอ้ยจะไม่ได้โซชาร์จเลย
ฟอนต์พลัง
เย็ดแหม
จับคายอีกแล้ว
เฮ้ยหยาบคาย
จริง
เอ้ยผิดไร อ่า
เอาเข้าจีโซนแล้วไรเป็นโคโนเจ็ตดากอน
ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดสามหกเอง
สามหมื่นหกเท่านั้น
ใช่คิดเปลี่ยนมือได้
ไม่กา
ป้องกันด้วยคีนทิกเกอร์
เข้าโซ่เดี๋ยว
หนึ่งดำ
เอ้ยนี่ไร
มันไม่จบหรอกนะเคาน์เตอร์บาร์ลุก
เอ้ยลุกได้เออ
ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่บอก
แล้วไม่ยาม
ไม่ได้ถาม
เออ ไม่เคยเล่นกับเรียนอนเหรอวะ
ไม่เคย
แล้วไป
เท่าไหร่
อ่าสิบสามบวกสิบยี่สามบวกฟอนต์สามสามเอง
บาโร
ห้าสามสาม
เปอร์โซน่า
ทำได้ดี ไม่การดเอ้ยจีจี้
เฮ้ย
จีจีไปโงกุลเหรอ
จัว
มัน
ไปเลยทิ้งสตรีไฟเตอร์บารีฟ
โงกุลคืออะไรอ่ะ
สามหมื่น
สตีเฟเตอร์บาริฟ
เฮ้ย
งงคุณคือตัวอะไรครับ
เอ้ยสตรีไฟเตอร์
ผมไม่เคยเล่นเลย
รู้จักแต่คาคารอสเหรอ
จริง
ใช่
มังกรกาละอวกาศเฟดไรเดอร์ดากอน
ก็ไม่น่าจะเท่าไหร
เคาน์เตอร์บาร์
อิมา อิมาจินีทิ
ส่งเรียกาดอีกฝ่ายหนึ่งไปไปใต้กองได้ตัวไหนเก่งสุด
อ่า ตัวบูทหรือว่าไอตัวที่ทำให้เลนตัวเองบวกห้าพันทุกครั้งที่บูท
สามสามยิง
ฮ่าฮ่า
แล้วลายลายจะไปไหน
ใต้โกง
หรือตัวที่เปลี่ยนจั่วไม่มีนะ
และเป็นไรเด็ก
นี่ของใหม่
แล้วก็สกิลถูกทิ้ง
ไม่มี
จัว
ได้กองหมดแล้ว
อี
โอ้เป็นอ่ะ DPR ด้วยนะครับ
คอจีจี้
ไม่มี
ตัวใหม่ตัวใหม่นี่ได้กองนะจ๊ะ
สกิลจีจี้โซวัตตัว
แค่ งงใจว่าหน้าตาไม่เห็นเป็นสายเรียนอนเลย
อะลงจากอะไรก็ได้นะใช่
ตัวไหน
ไอ้ลูกสมุนเนี่ย
สาม
อ๋อ
แล้วเขาเป็นเพื่อนกันทำไมต้องเรียกว่าลูกสมุนวะ
หมื่น
จริง
มันดูเป็นขี้ข้า
คอ
ลูก
ใช่
บา
สมุน
ใช่ใช่
รีฟ
เหมือนโกพาลาดินเนี่ยเรียก
อันนี้แรงมากสองขี
ไอ้พวกพ้องมาเพื่อมาเป็นโลกมนุษย์
คือทำไมอะแบบไม่เล่นชมพูแบบไม่มีแท็กเฟรนแล้วคือแบบมันเป็นลูกสมุนหมดเลยเหรอ
สามหมื่นที่เดียว
เกมนี้ทุกตัวมันเป็นลูกสมุนเอาไว้เป็นโลกมนุษย์
จริง
สิบสาม
ตรงนั้นแหละ
ให้การดก่อนยี่สิบ
ยี่สามสาม
ทำไม
สาม
สามสี่
ทำไมมันเยอะจังอะ
สามสามสามแปด
เอานิดหนึ่งนิดหนึ่ง
สี่สามแล้วก็วนมาตีอีกสี่แปด
กาด
บวกทิ้งหนึ่งห้าแปดบวกที่
ไปเลยจีจี้บูทเฟดไรเดอร์โจมตีบัตหนึ่ง
ยู ไอ้เหี้ยตึกเกิน
งายเน็กเตช
เฮ้ย next stage แล้วไง
กลายเป็นเกรดสามอะไรบารีฟ
มีของเก่าม่วงไหม
แต่ตอนนี้แถวหน้าทุกใบบอกห้าเผา
อะไรเนี่ย
เฟดไรเดอร์ตีออกที่สี่หมื่นหนึ่ง
PG
ทิปเปิลได
จะทำอะไร
เฟิร์สเช็ค
คลิออแวน
เซคันเช็คเติร์ดเช็ค
ก็ไม่เท่าไร
มึงใช้ตั้งสามไดนะเว้ย
จริง จริง ไม่เท่าไหร่ดีกว่า
หมายถึงโคโนเจ็ต
ไปเลย ยี่สิบแปด
ยี่แปดเลย อีกข้างเท่าไหร
อีกข้างแรงกว่าแปดเท่าจะเป็นสามหก
กาดข้างนี้
สามหกโจมตีใส่
เรียกกาด
ไม่โจมตีใส่แวนการ์ด
ไม่กาดครับน้อง
ผ่าน
เพอร์โซนาไล่จัว
ว่าไง
ฮะ
ว่าไง
ไม่รู้เหมือนกัน โอเวอร์ไง
จริงจริงจริง
คิวสี่ใบ
จริง
คิวออกกี่ใบอะ
น่าจะหนึ่ง
กลัวเหรอ
พี่ก็แค่ปล่อยตอนแวน
อ่ะเห็นแกน้อง
เอ้ยเห็นแกบอกว่า
เห็นกับผมจบเธอจบเธอได้ไหน
จริงจบเธอให้หน่อย
ทิ้งพีจีเลย
เฮ้ย เท่าไหร่กันเชียว
เชี่ย แม่งไม่มีอะไรจะพูด
นับด้วยเหรอ น้องให้นับกับเรียนนอนเหรอที่เพอร์โซนาอะไร
นับเยียร์ แน่นอน
จริงมึงมึงเคยเจอกูจริงไหม เรียนนอนแล้วนับนี่
อ่ายี่สี่บวกยี่สาม
แล้วบอกหลอกให้รับไปนะแต่จริงไม่การด
สี่เจ็ดสี่เจ็ดบวกสิบห้าเจ็ด
แล้ว
เอา
ไป
หลอกให้ท่านจริงไม่ขาด
เป็นพี่เมีย
ออแวน
แน่นอน
เออ
คีแวนจั่วได้แล้วพลังข้าง
เฮ้ย
ฟรอนต์
โอ้ย
เฮ้ย กูตาน
อ่า
อาจจะยังไม่ใช่แผ่นนี้
อาจจะไม่ใช่มึง